สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
คิดสมุทร สุดหรรษา จัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการมัดย้อมเสื้อกระเป๋าและหมวก ที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนบ้านธูปหอมสมุนไพร ซอยวัดบางน้ำผึ้งนอก ตำบลบางน้ำผึ้ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โครงการคิดสมุทร สุดหรรษา นำโดยนายวันชนกทองใบ เจ้าของโครงการและทีมพี่เลี้ยง นำน้องๆในสมุทรปราการจำนวน สามสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรมโดยมีนางกัญญาพรนวลสะอาด นายสุวัฒน์นวลสะอาด เป็นวิทยากรในการฝึกอบรม ทั้งนี้เป็นกิจกรรมที่สามารถส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้แก่เยาวชนในท้องถิ่น ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น ตามนโยบายของรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนโดยการสร้างงานสร้างรายได้ส่งเสริมอาชีพอิสระ และเพิ่มพูนทักษะเพื่อปรับเปลี่ยนอาชีพ บนพื้นฐานของการลดรายจ่ายสร้างรายได้ขยายโอกาสให้แก่เยาวชนในท้องถิ่น ส่งผลให้มีการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนตามนโยบายของภาครัฐ อันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ ภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส
สีไม่เข้า สี ฟ้าไม่เข้าแล้วไม่ฟ้าเป็นช่องนี้เอาครึ่งนี้เหรอ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย